มาครับทุกคนคลิปนี้เราจะมารีวิวแท็บเล็ตราคาประหยัดนะครับผมสเปคกลางๆใช้งานได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับผมสำหรับเจ้าตัว
Qoomi Imp Pad i16 Pro
ส่วนรายละเอียดจะเป็นอะไรบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยเมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำนะครับตามชื่อปกชื่อคลิปเลยทุกคนเข้ามารู้อยู่แล้วทราบอยู่แล้วว่าน้องคือแท็บเล็ตแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เป็นแท็บเล็ตราคาประหยัดสเปคนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่จ่ายไปอย่างแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ
Qoomi
ครับผมจริงๆตัวนี้เนี่ยมันมีตัวที่เป็น Pad i16 ธรรมดาด้วยแล้วก็ตัว Pro นะครับแต่ตัววันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Pro แล้วกันนะครับซึ่งน้องจะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีดำนะครับสีเขียวแล้วก็จะมีอีกสีม่วงหน้าตาของน้องก็จะมีประมาณนี้ภายในกล่องนะครับผม
สิ่งที่จะแถมมาก็จะมีฟิล์มกระจกอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จเป็นแบบสายชาร์จ C2C ด้วย
มีเคสมาให้ด้วยนี่คุณผู้ชมดูสิเคสไม่ใช่กะโหลกกะลานะครับคุณผู้ชมเป็นเคสแบบอย่างดีนะครับผมนี่สีม่วงอยู่กับผมแบบนี้ เป็นเคสอย่างดีเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มจัดนะครับผมเป็นเคสอย่างดีนะครับดีจริงๆนะประมาณนี้นะครับผมตั้งได้นะครับปกติเลยนะครับยังไม่พอมาพร้อมปากกานะครับผมซึ่งเป็นปากกาที่สามารถ touch กับหน้าจอของแท็บเล็ตได้นะครับสามารถ touch กับเจ้าตัว Pad i16 Pro ได้นะครับผมซึ่งมี2ด้านนะต้องเลือกให้ดีนะครับด้านนี้จะเอาไว้ touch นะครับผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะเอาไว้ touch กับหน้าจอนะครับผมจะไม่ค่อยคมมากส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ชาดามเป็นปากกาแบบปากกาจริงๆปากกาจริงๆแบบใดก็คือเขียนได้เซ็นได้อะไรประมาณนั้นเป็น 2 in 1นะครับมี2ฝั่งนะประมาณนี้นะครับสำหรับของแถมซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะว้าวมากกับราคานี้ที่ได้เคสแล้วก็ได้ปากกาอเนกประสงค์แบบนี้น้องเขานะครับผมมาพร้อมกับสโลแกนที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองนี่ครับผมได้ครบทุกอย่างไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มประมาณนั้นนะครับมาดูสเปคกันบ้างนะครับสเปคเนี่ยเจ้าตัว
Qoomi Imp Pad
i16 Pro นะครับผมขอเรียกว่าเป็น Pad i16 Pro แล้วกันนะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 11 นิ้วนะครับผมความละเอียดเป็น Full HD นะภายในหน้าจอเป็น
จอ In-Cell นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นจอที่ได้รับการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนๆเลยนะครับ
มาพร้อมกับค่า refresh rate เป็น 60 Hz ปกตินั่นเอง ระบบปฏิบัติการครับมาพร้อมกับ Android 13 ครับ ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek นะครับ MT 6765 นะครับรองรับเครือข่าย 4G สามารถใส่ซิมการ์ดได้โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับผมกล้องหลังให้มา 13 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา 8,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 18 วัตต์แถมมาให้ในกล่องพร้อมใช้งาน
แรมนะครับรุ่นจะให้มาอยู่ที่6 GB ครับ Storage จะให้มาอยู่ที่128 ราคาจะอยู่ที่ 4,990 บาท
ราคาน่ารักมากๆนะครับผมซึ่งน้องเขานะครับผมถามว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกขอเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับ feel หน้าจอนะครับผมเรื่องของสีสันนะครับถ้าเทียบกับราคาถือว่าใช้งานได้โอเคในระดับหนึ่งส่วนเรื่องของ feeling การ touch คุณผู้ชมถือว่าลื่นใช้ได้นะครับผมจริงๆ
Qoomi
เนี่ยมันมีตัวแท็บเล็ตที่เป็น gen ก่อนนั้นเนี่ยผมเคยเล่นอยู่นะครับแต่ตัวนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะต้องไปต่อได้อีกนิดนึงนะครับแบบอาจจะไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นแต่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า touch ติดมือ มากๆครับมีการอัปเกรดขึ้นเยอะมากนะครับผมหรือจะเป็นการใช้ปากกาที่แถมมาให้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้แบบลื่นๆเลยนะครับแถมเผลอๆเนี่ยปากกาเร็วกว่านิ้วผมอีกซะด้วยซ้ำซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการไถฟีดไถอะไรต่างๆนะครับมันก็จะลื่นๆนะครับผมคล่องมือดีไม่มีกระตุกอะไรประมาณนั้นเลยนะครับอันที่กระตุกนี่คือเน็ตนะครับเน็ตผมมันโหลดไม่โหลดนะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องของหน้าจอเนาะการดู YouTube เนี่ยครับผมน้องเขาเนี่ยสามารถดูได้นะครับเป็น 4K 60 frame rate เลยนะสำหรับ YouTube นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เปิด 4K 60 เฟรมส่วนตัวผมแนะนำให้เปิดแค่ Full HD ก็เพียงพอแล้วเนื่องจากว่าตอนที่ผมเปิด 4K ไปเนี่ยน้องมีอาการกระตุกนะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเปิดละเอียดขนาดนั้นเพราะบางรุ่นเนี่ยผมแท็บเล็ตในราคาสูงๆเนี่ยยังเปิด 4K ไม่ได้เลยนะครับแต่เขาเปิดได้แต่อาจจะมีอาการกระตุกแนะนำให้เปิดเป็นระดับ Full HD เพียงพอแล้วประมาณนั้นเนาะส่วน Netflix เป็นยังไงบ้างนะครับ Netflix น้องเขาจะรองรับอยู่ที่ L3 นะครับหรือว่าความชัดระดับ SD นั่นเองนะครับผมยังไม่ใช่ L1 เนาะก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครจะดู Netflix เนี่ยอาจจะชอบดูในทีวีมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมนะผมจะดู YouTube หรือว่าแบบเอาไว้ใช้งานโซเชียลต่างๆนะครับผมจะใช้แท็บเล็ตมากกว่านะครับผมส่วนเรื่องการใช้งานอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมเนี่ยใช้งานหลักๆเลยก็คือ Entertainment นะครับผมในเรื่องของการใช้สื่อคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมด้วยความที่เราใช้สื่อเราผลิตสื่อเนาะเราก็จะเน้นในเรื่องของการเสพสื่อเป็นหลักนะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียน้องเขาสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับผม Facebook นะครับ Instagram นะครับหรือว่าจะเป็น TikTok นะครับแต่ว่าข้อจำกัดก็มีเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นทุกอันอยู่แล้วนะครับผมอย่าง Facebook นะครับ Facebook เนี่ยจะสามารถเล่นได้เป็นแนวตั้งเท่านั้นนะครับแนวนอนไม่สามารถเล่นได้นะนี่เห็นไหมเห็นพี่หน่วงไหมนี่อย่างพี่หน่วงนะครับผม <laughs> ตัวนี้นะครับผมก็จะเล่นได้เฉพาะแนวตั้งเท่านั้น Facebook นะครับผมก็ประมาณนี้นะส่วนในฝั่งของ IG นะครับ IG เนี่ยดีหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยนะครับผมก็จะช่วยให้เรานะครับผมสบายตาเวลาแบบอยากนอนเล่นถือแนวนอนอะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้นะครับการสวิชดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมการเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับตัวนี้มีการอัปเกรดขึ้นเยอะมากๆนะครับจากตัวเดิมที่เขาเคยทำนะครับบอกเลยว่าโคตรจะเจ๋งนะครับผมส่วนในเรื่องของ TikTok นะครับก็เล่นได้เฉพาะแนวตั้งเท่านั้นเหมือนกันกับ Facebook นะครับการแบ่งจอเป็นยังไงบ้างนะครับผมจริงๆมันแบ่งได้หลายแอปมากนะครับเพียงแค่เราเข้าแอปใดแอปหนึ่งนะครับเช่นผมจะเข้า IG กับTikTok แล้วกันTikTok นะครับผมแล้วก็ IG วิธีการง่ายมากนะครับกดที่ปุ่มout นะครับผมแตะที่ไอคอนแอปแยกข้างซ้ายขวานะครับ แตะไปทีนึงนะครับผมนี่แตะ ชึบ ปั๊บแล้วก็เลือกอีกแอปหนึ่งที่เราจะให้มันอยู่คู่กันสมมติผมเลือกนี่ IG กับ TikTok นะครับ นี่มีเสียงหมูด้วยนะครับผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนี่เราก็จะสามารถแบ่งหน้าจอแบบนี้ได้นะครับผมสามารถนะครับเลือกว่าอัตราส่วนหน้าจอจะเท่าไหร่ก็ได้ด้วยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ปกติทั่วไปเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะบาง รุ่นนะครับที่ราคาสูงกว่านี้เนี่ยยังไม่สามารถแบ่งครึ่งหน้าจอได้เลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถแบ่งได้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบ่งหน้าจอนี้ไว้ตลอดแล้วก็เก็บไว้นะครับผมแล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้มันก็จะยังคงอยู่นะครับในเรื่องของการแบ่งหน้าจอสวิตช์แอปส่วนตัวผมถือว่าไวนะการแบบเปลี่ยนแอปต่างๆอะไรต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีการเพิ่มความเร็วได้ดีขึ้นนะครับมากๆเลยนะก็จะช่วยให้เราไม่หงุดหงิดเวลาเล่นโซเชียลต่างๆนะครับนี่สวิตช์แอปเนาะนี่เปลี่ยนเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับผมบอกเลยว่าเซนเชลนะครับโอเคส่วนเรื่องชิปเซ็ตผมว่าหลายๆคนเนี่ยคิดเหมือนผมว่าเฮ้ยเจ้าตัว MediaTek MT 6765 มันคืออะไรนะครับถ้าให้พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆมันคือ Helio P35 ประมาณนั้นนะครับคุณภาพเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าจะเป็นการใช้งานแบบว่า Switch App ต่างๆมัลติมีเดียต่างๆครับส่วนตัวผมถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของชิปเซ็ตตัวนี้นะในเรื่องของลำโพงเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยให้ลำโพงมาทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งคุณภาพเสียงเป็นยังไงไปลองฟังดูนะครับ
Kong, Godzilla, they can feel it too. Something is coming. Something even they're afraid of.
ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายก็เธอไม่มีน้ำใจไปจากฉันง่ายได้
การเล่นเกมเป็นยังไงบ้างเกม Free Fire นะครับตัวนี้แปลกใจมากคือปกติเนี่ยผมก็เล่นสมาร์ทโฟนเนาะที่ใช้ Helio P35 มาก็บ่อยนะแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็น Free Fire เนี่ยปรับสูงสุดทุกอย่างมันจะกระตุกนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวน้องเขาเนี่ยสามารถเล่น Free Fire ได้สูงสุดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น frame rate หรือกราฟิกนะครับเปิดเงาด้วยเล่นได้เฉยเลยดีด้วยนะครับผมรู้สึกว่าใครที่เป็นวัยรุ่น Free Fire นะครับผมบอกเลยว่าเอาตัวเนี้ยไปเล่นสบายๆแน่นอนนะครับหรือว่าอาจจะเอาไปซื้อเอาไว้ไปเรียนออนไลน์นะเพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะเนาะก็จะมีมาตรการนะครับช่วงเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้แล้วก็จะช่วยเล่นเกมได้ดีด้วยนะสำหรับ Free Fire เนาะบางทีเราก็ต้องแบ่งเวลานิดนึงเรียนบ้างเล่นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับส่วน ROV เนี่ยอันนี้แปลกใจมากมันสามารถปรับสูงสุด 60 เฟรมได้เฉยเลยนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมอาจจะปรับแค่ประมาณสูงธรรมดานะครับแล้วก็ frame rate เป็น 60 อยู่แล้วแต่ว่าน้องเขาเนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดหมดเลยนะครับแต่ว่าแนะนำนะครับผมอาจจะต้องปิดเอฟเฟกต์บางอย่างเนื่องจากว่าช่วงเข้าเกมเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกนิดนึงเนื่องจากว่าเอฟเฟกต์เกมมันเยอะเนาะแล้วก็ภายในเกมนะครับ frame rate มันจะร่วงอยู่ประมาณ 45-30 เฟรมนะครับอันนี้เราก็ต้องทำใจนะด้วยความที่ชิปเซ็ตเขาไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานอื่นๆอย่าง Free Fire เนี่ยเล่นได้สบายแต่ ROV มันก็แอบจะหน่วงๆนิดนึงในช่วงของการ fight ใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำปรับเป็นภาพกราฟิกระดับกลางนะครับ frame rate เป็นระดับกลางก็ได้นะครับผมจะทำให้เล่นได้ลื่นมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็แนะนำส่วนตัวนะครับผมส่วน PUBG นะครับน้องเนี่ยสามารถเล่นได้กราฟิกเป็นลื่นไหลนะครับผมแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นปานกลางแนะนำนะครับผมให้อาจจะไม่ได้แนะนำให้เล่น PUBG ขนาดนั้นนะครับผมถ้าชอบเกมแนวแบบ Battle Royale ผมแนะนำเป็น Free Fire มากกว่าเนื่องจากว่า PUBG เนี่ยมันจะค่อนข้างกินสเปคประมาณนึงเอาไปเล่นเกมอื่นน่าจะดีกว่าพวก Roblox อะไรอย่างเงี้ยเล่นได้ส สบายๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็น้องไม่สามารถเปิด gyroscope ได้ขณะที่เล่นเกม PUBG นั่นเองนะครับอุณหภูมิความร้อนเป็นยังไงบ้างด้วยความที่ Helio P35 เนี่ยมีข้อครหาตั้งแต่สมาร์ทโฟนแล้วว่าเฮ้ยมันร้อนหรือเปล่านะครับผมมันใช้พลังงานเยอะหรือเปล่านะครับจากที่ผมไปลองใช้มานะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ร้อนนะด้วยความที่ใช้ทั้งใส่เคสแล้วก็ไม่ใส่เคสนะครับแต่ว่าก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเล่นแค่เกม Free Fire ROV นะครับแล้วก็ใช้งานโซเชียลต่างๆ Switch App เปิดเข้ากล้องอะไรอย่างนี้ปกติเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงมากเล่นทั้งอุณหภูมิห้องปกติแล้วก็ห้องแอร์รู้สึกว่าระบายความร้อนได้ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ได้สัมผัสว่ามันอุ่นขนาดนั้นนะครับต่อกันที่เรื่องของกล้องเนี่ยผมน้องเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อการใช้งานออนไลน์อาจจะน้องๆหนูๆที่กำลังเรียนนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับอาจจะเอาไว้เรียนออนไลน์เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะครับหรืออาจจะไปทำงานก็ได้นะครับประชุมออนไลน์นะครับ meeting ออนไลน์ต่างๆผมมองว่ากล้องหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นกล้องหลังถามว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็จะช่วยในเรื่องของการสแกนเอกสารนะครับผมถ่ายภาพแบบขณะนั้นก็จะช่วยในระดับหนึ่งสำหรับกล้องเนาะงานวิดีโอเป็นยังไงบ้างวิดีโอเนี่ยจริงๆเราอาจจะไม่ค่อยได้เน้นมากนะครับแต่เขาให้มาก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับสามารถถ่ายได้เป็น 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับการเข้าประชุม Google Meet เป็นยังไงบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าผู้ชมใส่พื้นหลังก็อาจจะมีอาการกระตุกเล็กน้อยในช่วงแรกนะครับอันนี้ก็ต้องย้ำไว้ก่อนเนาะเขาก็อาจจะมีการปรับตัวนิดนึงประมาณนั้นแบตเตอรี่กันบ้างนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการที่ให้แบตมา 8,000 มิลลิแอมป์นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่า 8,000 มิลลิแอมป์เนี่ยมันเพียงพอนะสำหรับผมนะย้ำว่าสำหรับผมเนาะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมใช้งานมาตั้งแต่เมื่อวานนะแบต 100% ตอนนี้เหลืออยู่ 45% นะครับผมใช้งานอะไรบ้างดู YouTube เปิดคอร์ดเล่นกีตาร์อะไรประมาณเนี้ยเทือกๆเนี้ยใช้งานทั่วๆไปนะครับดู Facebook นะครับผมอ่านข่าวออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมก็ใช้งานเทือกๆนี้นะครับแบตก็ใช้งานไป 2 ชั่วโมงแบตลดไปประมาณ 24% ซึ่งถามว่ามันอึดขนาดนั้นไหมส่วนตัวก็บอกเลยว่ามันไม่ได้อึดมากนะครับมันกลางๆนะครับส่วนตัวบอกว่ากลางๆแล้วกันนะครับถ้าจะใช้งานทั้งวันเนี่ยผมแนะนำนะครับผมอาจจะไม่ได้ต้องเปิดแสงสว่างขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่แนะนำให้เล่นเกมทั้งวันอยู่แน่นอนนะครับครบทั้งวันเนาะด้วยความที่น้องเขาอาจจะไม่ได้แบบประหยัดมากแต่ส่วนตัวถือว่ากลางๆแล้วกันในเรื่องของแบตนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวน้อง
Qoomi Imp Pad i16 Pro โดยรุ่นนี้นะครับผมราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 9,990 บาท แต่ช่วงนี้เป็นช่วงสินค้าเปิดตัวใหม่ครับ ลดราคาพิเศษเอาไปเลยจุกๆ เหลือเพียง 4,990 บาท ซึ่งราคานี้ครับบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะครับ ช่องทางออฟไลน์เนี่ยก็จะเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับตัวแทนทั่วประเทศเลย หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลย
โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนาะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัว
Qoomi
นะครับตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับหรือมีอะไรอยากจะแนะนำนะครับก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับใครที่เพิ่งแวะเวียนมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกนะครับผมก็ฝากกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook Instagram หรือจะเป็น TikTok ชื่อเหมือนกันหมดเลยนะครับ ZZT I ZIXZESTER Search เข้าไปเจอพวกเราอย่างแน่นอนสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream ZIXZESTER ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อย